หันธรรมยังปฐมพุทธภาติตคาทายโยภนามะเส
อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิปิสัง เมื่อเรายังไม่พบญาณ ได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ กาหาการังคเวสันโตทุกขาชาติปุนาปุนัง แสวงหาอยู่ซึ่งนายจ้างปลูกเรือน คือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป กาหาการกาติโตสิปุนาเกหังนากาหสิ นี่แน่นายจ้างปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สาพาเตภาสุกาภคาคหะคุตังวิสังกตัง โรงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว วิสังขารกตังจิตังตัณหานังขยมัจจกา จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา คือถึงนิพพาน